สวัสดีครับเพื่อนๆดูพระกับบูนสามวาวันนี้นะครับ ก็นำท่านมาชมพระผงในตำนานนะครับ เป็นพระของหลวงพ่อกล้ายวัดหงส์นะครับ เป็นหลวงพ่อกล้ายเนี่ยประวัติของท่านนะครับก็เป็นพระครู พรหมยานวินิตนะครับ ชื่อเดิมนามเดิมของท่านเนี่ยก็คือใกล้ ทิมภักดีนะครับทิพภักดี ไม่ใช่ทิมนะทิพภักดี ท่าน เป็นคนสุพรรณนะครับเกิดเมื่อปี 2434 อุปสมบทปี 2453 นะครับณวัดโบสถ์อ่างทอง ท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อพักวัด โบสถ์นะครับ แล้วก็หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน หลวงพ่อพระสังวราชุ่มวัดพลับ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับ และต่อมาเนี่ยท่านก็ได้ย้ายมาอยู่วัดหงส์นะครับจนได้เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับ ในประวัติของท่านเนี่ยท่านก็ได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆมาแล้วก็มาช่วยกันพัฒนาที่วัดหงส์เนี่ย บูรณะถาวรวัตถุที่วัดหงส์เนี่ยเป็นอย่างดีนะครับ แล้วท่านก็ยังได้สร้างวัตถุมงคลเนี่ยตามตำรับตำรา ตามอาจารย์ที่ได้ร่ำเรียนมาจากอาจารย์ต่างๆของท่านเนี่ยนะครับ แล้วท่านก็ได้รวบรวมผงเก่าเนี่ยมากมายในยุคนั้นนะครับก็มีทั้ง ท่านสร้างเนี่ยพระเนี่ยทั้งเนื้อผงเนื้อดินเผานะครับ มีพิมพ์เก่าก็มีนะครับเป็น พระขุนแผนนะครับวัดท่านไปสร้างให้วัดอะไรเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะครับ ก็เป็นเนื่องจากท่านเนี่ยเป็นชาวสุพรรณ ท่านก็เลย ได้สร้างส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นพระขุนแผน ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ได้นำมาให้ชมในวันนี้ ท่านก็สร้างพระ ตามตำรับโบราณนะครับแล้วก็ผสมมวลสารเนี่ยต่างๆมากมาย โดย และรวมถึงผงที่ท่านลบเองด้วยนะครับ โดยมีผงเนี่ย มวลสารที่ท่านรวบรวมมา เป็นมวลสารเก่าเนี่ยก็มีผงของสมเด็จวัดระฆังนะครับ ผงแตกหักของพระสมเด็จวัดระฆังในยุคนั้นเนี่ยซึ่งยังมีอยู่มากมายนะครับ ผงแตกหักของพระขุนแผนเนื้อดินเผาวัดบ้านกลางนะครับแล้วก็ผงหลวงพ่อเนียมวัดน้อย ผงวัดไก่เตี้ยผงหลวงพ่อพักวัดโบสถ์ซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านนะครับผงของหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพัง ผงของหลวงปู่โต๊ะนะครับผงพระครูใบติกาเกี้ยงวัดสุทัศน์ แล้วก็ผง เยอะมากเลยนะครับผงเก่าที่ท่านรวบรวมเนี่ย แล้วก็ยังมี มวลสารจาก ผงของหลวงพ่อเส่งวัดกัลยาผงหลวงพ่อ สมเด็จพระสังฆราชป๋าวัดโพท่าเตียนนะครับ ผงของหลวงพ่อแช่มวัดนวลนรดิศผงของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำ ผงพระวัดพับนะครับแตกหัก นอกจากนี้ก็ยังมีตะไบพระกริ่งของพระสมเด็จพระสังฆราชแพรด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี พระเนื้อชินของหลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับตะปูสังควานอนเนี่ยเป็นโลหะเนี่ยท่านก็จะตะไบใส่ลงไปในเนื้อผงด้วยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีผงปูนเปลือกหอย ดินอาถรรพ์ต่างๆนะครับเช่นดินเจ็ดโป่งเจ็ดท่าดินขุยปูดินปลาไหลเผือก แล้วก็ยังผสมด้วยว่านยาต่างๆเกสรดอกไม้108นะครับ มากมายทีเดียวนะครับ แล้วท่านก็ทำแบบโบราณนะครับก็ นำผงต่างๆเหล่านี้มาตำนะครับตำด้วยครก แล้วก็ กดพิมพ์พระด้วยมือนะครับ ท่านก็จะร่วมทำที่วัดเนี่ยนะครับก็ทำ ด้วยตัวเองบ้างแล้วก็ ให้ลูกศิษย์ช่วยกดพิมพ์บ้างนะครับเพราะเนื่องจากท่านเนี่ยได้ทำ หลายปีด้วยกันนะครับท่านทำหลายยุคด้วยกันตั้งแต่ปี2468นะครับ เรื่อยมาจนถึงท่านมรณภาพ 2510 นะครับ สิริรวมอายุท่านก็ได้ถึง 76 พรรษานะครับ 76 ปี ท่านก็สร้างวัตถุมงคลได้หลายรูปแบบนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นเนื้อพิมพ์แบบทรงชินราชที่นำมาให้ชมเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์สมเด็จสี่เหลี่ยมด้วย อย่างพิมพ์เนี้ยนะครับก็เป็นพิมพ์ที่คล้ายๆกับพิมพ์ ของหลวงปู่โต๊ะนะครับซึ่งเป็นพระ เนื้อชานหมากนะครับคล้ายๆกันแต่ว่า อาจจะไม่ใช่องค์นี้นะครับท่านก็องค์นี้คงทำหลายยุคอันนี้อาจจะไม่ถึง2468แต่ว่า พระที่พิมพ์ คล้ายๆเนี่ยหลวงปู่โต๊ะได้นำไปใช้ในการ ทำพิมพ์เป็นพระ เนื้อ ดินผสมชานหมากของหลวงปู่โต๊ะเมื่อปี2468ด้วยนะครับ อันนี้เรามาดูวัตถุมงคลของท่านกันนะครับว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยเป็นอย่างไรเนื้อหาเก่ามากอย่างไรนะครับองค์นี้ก็ ถือว่าเก่าทีเดียวนะครับเนื้อเหมือนกับสมเด็จวัดระฆังของหลวงปู่นาคเลยนะครับ ก็เป็นพระที่ยุครุ่นราวคราวเดียวกัน น่าจะเป็นปี248กว่าถึง2495ละครับองค์นี้ เป็นพระที่ เนื้อหามวลสารเนี่ยเก่านะครับ แต่ว่าคนก็ไม่ค่อยรู้จัก ก็เรียกว่าไม่รู้จักก็ไม่เก็บกัน ก็น่าเสียดายนะครับเป็นพระของดีฝั่งธนอีกวัดหนึ่งนะครับที่ ที่ทำพระได้อย่างสวยงามแล้วก็มีความขลังมีความ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ วัดของท่านเนี่ยอยู่ใกล้กับ ทางกองทัพเรือนะครับก็จะมีการนำไปลองนะครับฐานเรือได้นำไปลองเนี่ย เล่ากันว่านะครับว่าฐานเรือนำไปลองแล้วก็ยิงไม่ออกนะครับ แล้วก็แจกจ่ายให้กับทางทหารเรือเนี่ยไป ใช้ใน กิจการหรือราชการเนี่ยนะครับได้มีการพกได้แจกฐานเรือพกติดตัวไปใน ยามสงครามด้วยนะครับ ก็ปรากฏว่าแคล้วคลาดปลอดภัยกัน นะครับองค์นี้ก็เก่าทีเดียวนะครับเนื้อหา มวลสารองค์นี้น่าจะก่อน248น่าจะ248กว่าก่อนด้วยซ้ำนะครับ พิมพ์ทรงเนี่ยค่อนข้างเก่าแล้วก็เนื้อหาเก่า องค์นี้ก็อาจจะดู ใหม่กว่าหน่อยอาจจะปลายเป็นยุค249กว่าถึง 2,500 นะครับ แต่ดูนะครับว่าอันนี้จะเห็นมวลสารชัดเพราะเนื่องจากเป็นพระเนื้อ ออกแก่ว่านนะครับ จะเห็นมวลสารเนี่ยเนื้อขาวที่เป็นชิ้นส่วนของผงพุทธคุณ อาจจะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังก็ได้นะครับเพราะว่าท่านก็ได้ผสมชิ้นส่วนแตกหักของสมเด็จวัดระฆังไว้ด้วย แล้วก็จะมีผงแตกหักของวัดพับนะครับซึ่งเป็นเนื้อขาวๆเนี่ยก็น่าจะ อยู่ในองค์พระเหล่านี้แล้วก็มีการปั๊มยันนะครับอันนี้ปั๊มยันน้ำเต้า ยันน้ำเต้าของท่านเนี่ยจะมียันว่าอิติอุนินะครับ แต่องค์นี้ปั๊มแล้วไม่ค่อยชัด นะครับเนื่องจากเป็นพระ ออกเนื้อว่านแก่ว่านนะครับแต่เห็นนะเม็ดมวลสารเนี่ย เม็ดขาวๆเหล่านี้ น่าจะเป็นชิ้นส่วนของ สมเด็จนะครับไม่วัดระฆังก็วัดพับนะครับ แล้วก็ยังมีผงเกจิอาจารย์ของท่านอีกมากมายนะครับ ผง ที่ได้กล่าวไปแล้วเนี่ยนะครับ นี่นะครับเป็นก้อนทีเดียวเลยนะครับองค์นี้เห็นชัดมาก อย่างนี้นะครับคนไม่รู้จักก็ไม่เก็บนะครับ เขาก็ไม่ทราบว่าเป็นพระของที่ไหน ก็จะปล่อยผ่านก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับผมเนี่ย เสียดายมากเลยพระเก่าๆแล้วไม่มีใครเก็บเนี่ย ไปอยู่ที่ไหนนะครับ คนไม่สนใจไม่เก็บเนี่ยผมก็เลยต้องเอามาเล่าให้ฟังเพื่อจะได้ ให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทราบนะครับแล้วก็อย่าได้พลาดของดีเหล่านี้นะครับเป็นของดีที่ราคาไม่สูงนะครับ หลักร้อยเท่านั้น ตรงนี้ก็ทำได้สวยงามนะครับเนื้อหามวลสารก็ เยอะทีเดียวนะครับ อีกองค์นะครับองค์นี้พิมพ์เนี่ยจะคล้ายๆกับหลวงปู่โต๊ะเนื้อผงผสมชานหมากนะครับ อันนี้ก็น่าจะ24กว่านะครับแต่ไม่ทราบว่า เป็น24เท่าไหร่นะครับ ดูเผินๆอาจจะนึกว่าใหม่นะครับแต่พอส่องแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ใหม่นะครับเนื้อหามวลสารเนี่ย เนื้อหากอดตัวกันแล้วนะครับแต่ว่านี้น่าจะเป็นแก่ว่าน เจ้าของเก่าไม่ทราบไปเขียนอาจารย์ตีเฉยเลยนะครับ พระพิมพ์นี้เป็นพิมพ์เดียวกัน นะครับเป็นพิมพ์ที่ช่างคนเดียวกันแกะเนี่ยเห็นไหมมวลสารเนี่ยอยู่ในเนื้อพระ แล้วนี่เอาไขว่านขึ้นนะครับ แล้วท่านทำเองนะครับปลุกเสกเอง เนี่ยมีเม็ดมวลสารอยู่ ในเนื้อพระนะครับ ท่านทำเองปลุกเสกเองแล้วก็นำเข้าพิธีใหญ่ๆตามที่ท่านไปร่วมพิธีนะครับ อันนี้อาจจะแก่ดินหน่อยนะครับองค์นี้ ก็พิมพ์ทรงจะเป็นทรงนี้เป็นส่วนใหญ่นะครับ องค์นี้จะแฝงนิดนึงเป็นยัน เถาะนะครับยันเถาะ อันนี้จะแก่ดินหน่อยนะครับองค์นี้ ครับก็แนะนำของดี ราคาถูกของ เกจิฝั่งธนนะครับซึ่งมีอีกเป็นจำนวนมากนะครับเนื่องจากฝั่งธนเนี่ย มีอัตลักษณ์วัฒนธรรม อันยาวนานนะครับมีวัดวาอารามเนี่ยตามริมคลอง ต่างๆมากมายเพราะแต่ก่อนสมัยเพราะฝั่งธนเนี่ยเป็นเมืองสมัย อยุธยานะครับการเดินเรือไปอยุธยาเนี่ยต้องผ่านฝั่งธนซึ่งแต่ก่อนเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาตรงท่าพระจันทร์ตรง มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ย ยังไม่มีนะครับการเดินเรือเนี่ยจะต้องเข้าคลองบางกอกใหญ่ไปออกคลองบางกอกน้อย วัดหงส์เนี่ยก็ตั้งอยู่ริมคลองบางกอกใหญ่นะครับแล้วใกล้กับพระราชวังเดิม ที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยได้ ทรงตั้งไว้นะครับแล้วก็วัดหงส์เนี่ยใกล้กับพระราชวัง ท่านก็จะมาบำเพ็ญกุศลที่วัดหงส์อยู่เป็นประจำนะครับก็มีสถานศักดิ์สิทธิ์มากมาย มีบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัดหงส์ก็เป็นวัดสำคัญ แล้วเกจิก็จะสืบทอดกันมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผงต่างๆที่ท่านนำมา ใส่ในพระของท่านเนี่ยก็จะเป็นผง ของวัด ดังๆย่านฝั่งธนทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดระฆังวัดปากน้ำ วัดประดู่ชิมพลีนะครับวัดพลับเนี่ยโอ้เป็นวัดที่อยู่ใกล้เคียงกันทั้งนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นพระฝั่งธนเนี่ยยังมีของดีอีกมากนะครับ ในโอกาสหน้าก็จะนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังต่อไป เพราะว่าจะได้การอนุรักษ์นะครับเผยแพร่เกียรติคุณ ของเกจิอาจารย์ต่างๆเหล่านี้นะครับให้เป็นที่ รู้จัก ทั่วหน้ากัน วันนี้บูน สามวาก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมและขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ วันหน้าก็พบกันใหม่นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ